ต้องต่อเวลาพิเศษกันอีกครับ เพื่อเป็นประตูชัยให้ได้แม้ว่าตัวผู้เล่นจะมีน้อยกว่าอยู่ถึงสองคนก็ตาม ที่ต้องมาลุ้นกันต่อในช่วงต่อเวลาพิเศษอีกปีเตอร์วิทครับก็ต้องพยายามที่จะจัดวางกองกำลังให้ได้ดีที่สุดปีเตอร์วิทครับชี้ทำท่าว่าทุ่มไปให้ได้ถึงหน้าประตูเกาหลีใต้เลยครับ ได้โอกาสยิงติดครับ เกาหลีใต้พยายามสวนกลับมา เบียดนิดเดียวก็ล้มไม่ได้ฟาวล์ครับชอยยองซู โอ้โหไทยคนเดียวครับสนอ มาแล้วก็สู้ได้ดีมากครับ อ้าวแล้วไทยได้ฟรีคิกครับผู้ตัดสินเป่าว่าปาร์คจินซุกฟาวล์เอาครับเก้าขุนพลครับ หวังเพียงแค่ประตูเดียวครับไม่ต้องลุ้นถึงสามสิบนาทีนะครับ พุ่งเข้าตุงตะข่ายไปก็ชนะทันทีได้เหมือนกันครับไทย แม้ว่าจะมีเก้าคนก็ตามครับฟรีคิกครับ ดุสิตกับธวัชชัยดำรงอ่อนตระกูลครับยืนอยู่ อยู่ใกล้ๆบอลทั้งคู่ครับดุสิตไหลธวัชชัยยิงเลยครับโอ้ตรงตะข่ายครับโอ้ไทยชนะครับเข้ารอบสี่ทีมสุดท้ายครับโอ้โหไทยชนะครับโอ้เยี่ยมมากครับผ่านไปห้านาทีครึ่งครับโอ้ golden goal golden goal ครับไทยชนะครับปาฏิหาริย์เกิดขึ้นแล้วจริงๆครับเชียร์เกาหลีใต้ตกรอบครับโอ้โห คงจะสะใจแฟนทั้งประเทศแล้วครับธวัชชัยดำรงอ่อนตระกูลครับโอ้โห ทำได้จริงๆครับไม่น่าเชื่อก็ต้องเชื่อครับใครว่าปาฏิหาริย์ไม่มีก็ไม่ได้แล้วครับเกาหลีใต้แพ้ไทยครับโอ้โห ไทยชนะครับไทยชนะสองประตูต่อหนึ่งหลังจากเกมในช่วงทดเวลาผ่านไปเพียงแค่ห้านาทีเศษเกาหลีใต้ร้องไห้ครับไทยเก้าคนเข้าสู่รอบสี่ทีมสุดท้ายได้ครับ นี่ครับเป็นประตูชัยครับ golden goal golden goal อย่างแท้จริงครับน่าสะใจที่สุดครับ ธวัชชัยดำรงอ่อนตระกูลครับ
ที่กองเชียร์ของพม่าจะมีอยู่ไม่มากครับเทียบกับคนไทยที่มาเชียร์แล้วน้อยกว่ากันเยอะครับไทยอยู่ในชุดสีน้ำเงินครับ
ก็นำท่านผู้ชมมายังสนามกีฬาแห่งชาติสิงคโปร์เพื่อชมฟุตบอลนัดชิงชนะเลิศซีเกมครั้งที่สิบเจ็ดระหว่างทีมชาติไทยกับทีมพม่า ผู้ตัดสินในวันนี้ได้แก่มิสเตอร์ราชมานิคัมจากสิงคโปร์การจะเริ่มขึ้นแล้วครับ
เดินบังไว้ครับตะวันโดนเตะไปสองที วันแต่ออกมา สุศักดิ์ตั้งบอลสุศักดิ์ล็อกหลบครับสวยศักดิ์โยนมาหน้าประตูมงเช็ดลูกนี้ย้อยเข้าไปแล้วครับสามนาทีจะหมดเวลาครับซิงโก้ครับตีลังกาไปแล้วนาทีที่แปดสิบเจ็ดพอดีครับเหลือเชื่อจริงๆครับสุรศักดิ์ล็อกลูกนี้นิ่มนะครับแล้วเกียรติศักดิ์เสนาเมืองมงเสยนะครับลูกนี้ย้อยเสียบเข้าไปเลยครับเสาสองโอ้โหเหลือเชื่อครับเป็นฟุตบอลนัดประวัติศาสตร์จริงๆครับไม่มีชัยชนะนัดไหนนะครับที่จะยิ่งใหญ่เท่านี้อีกแล้ว
สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีนาทีแห่งความระทึกใจกับเหรียญประวัติศาสตร์ที่ต่างก็พลาดไม่ได้เปิดฉากขึ้นท่ามกลางสายตาของแฟนบอลทุกคู่ในสนามเสนายานสเตเดียมต่างใจจดใจจ่อกับเกมฟาดแข้งนัดชิงชนะเลิศกับแชมป์เก่าขุนพลนักเตะทีมชาติไทยกับเจ้าภาพอินโดนีเซียซึ่งเพียงแค่สิบนาทีเท่านั้นเหตุการณ์ที่ทุกคนหวั่นไหวก็เกิดขึ้นกองเชียร์เจ้าถิ่นเริ่มแผลงฤทธิ์ก่อกวนและยั่วยุนักฟุตบอลไทยด้วยการขว้างปาก้อนหินลงในสนามจนเกมต้องหยุดชะงักแต่นั่นเป็นเพียงการเริ่มต้นเพราะสถานการณ์รุนแรงขึ้นทุกขณะเมื่อขุนพลนักเตะทีมชาติไทยได้ประตูขึ้นนำไปก่อนจุดชนวนบานปลายที่เกือบทำให้ศึกลูกหนังซีเกมส์ครั้งที่สิบเก้ามีรอยด่างพร้อยเพียงเพราะกองเชียร์บ้าคลั่งของพวกเจ้าถิ่น ภาพการก่อเหตุจลาจลพังรั้วสนามในช่วงพักครึ่งเวลาทำให้ฝ่ายจัดการแข่งขันต้องวุ่นวายเพื่อควบคุมสถานการณ์ไว้ก่อนที่จะใช้เวลาถึงห้าสิบนาทีจึงคลี่คลายลงได้ แต่นั่นก็ไม่ได้ทำให้ขุนพลนักเตะทีมชาติไทยเชื่อมั่นในสวัสดิภาพในชีวิตพวกเขาลงสนามครึ่งหลังด้วยความหวาดระแวงทำให้ต้องเสียประตูไปอย่างรวดเร็วแต่ก็นับว่าเป็นผลดีอีกทางหนึ่งเพราะได้ช่วยลดความบ้าคลั่งของกองเชียร์เลือดร้อนลงไปได้ แต่ในที่สุดแล้วกลโกงของเจ้าภาพไม่ว่าเป็นความได้เปรียบจากผู้ตัดสินรวมทั้งกองเชียร์ที่กดดันตลอดเวลาก็ไม่อาจช่วยให้ความหวังของแฟนบอลอินโดนีเซียทั้งประเทศเป็นจริงขึ้นมาได้ แชมป์เก่าขุนพลนักเตะทีมชาติไทยอาศัยความนิ่งและสมาธิผงาดคว้าแชมป์สมัยที่สามอย่างขาวสะอาดไม่มีข้อกังขาใดๆเพราะลูกโทษที่เจ้าถิ่นยิงข้ามคานดับความหวังของตัวเองลงชนิดที่โทษใครไม่ได้
เกมกำลังจะเริ่มนะครับฟุตบอลชายชิงเหรียญทองกีฬาซีเกมส์ ชิงยอดทีมในแถบเอเชียตะวันออกเฉียงใต้หรือว่าอาเซียนนะครับ ในระดับอายุไม่เกิน ยี่สิบสาม ปีครับไทยกับอินโดนีเซีย ปกกลางครับขวามีค่อยๆเติมขึ้นมาขวาสุดมีครับธิติพันธ์ให้ หลุดมาเล่นต่อแล้วนะครับรัมดานี่ ย้อนกลับมาธิติพันธ์ชิงลูกนี้ไม่ล้ำหน้าครับเลือกเร็วสุดยอดไปครับเรียบร้อยครับโอ้โห แม่เกี่ยวบอลลงพื้นแล้วก็กระดกข้ามไปครับไม่ล้ำหน้าโอ้โห มาปล่อยของเอานัดชิงนะครับสราวุธมาสุขจาก เอส ซี จี เมืองทองยูไนเต็ด เดี๋ยวดูนะครับภาพช้าต้องชมนะครับจังหวะเกี่ยวบอลลงพื้นแล้วกระดกต่อ รับนำแล้วครับ หนึ่งศูนย์
ดูครับในจังหวะที่เบิ้ลกลับเข้ามาของธิติพันธ์แล้วก็สรุปนี่ครับกระดกบอลนิดเดียวข้ามหัวเลยเรียบร้อยเลยครับ
ครับเป็นการประสานงานของสองผู้เล่นจาก เอส ซี จี เมืองทองยูไนเต็ดนะครับดูครับจากธิติพันธ์ครับให้แล้วสราวุธโฉบเข้ามาน้ำหนักพอดีครับทะลุจากแถวสอง ลูกนี้ขาวสะอาดดูครับเบิ้ลลูกนี้น้ำหนักสุดยอดครับถ้าแรงกว่านี้ก็ไม่ได้
โอ้โหสุดยอดแล้วก็สุดสวยมากเลยประตูนี้
ผู้ตัดสินดูเวลาครับผู้ตัดสินดูเวลาแล้ว เปิดเข้าไป ขึ้นมง มายังได้ครับอินโดนีเซียโยนเข้ามา ขึ้นมงแล้วกระดกกลับหลังครับจักรยานอากาศสลัดกลับหลังเอาครับเก็บบอลให้ได้หมดเวลาหมดเวลาครับ
มานี่ครับก่อนหมดเวลาหวาดเสียวมากเกือบไปเหมือนกันมากโอ้เอาละครับสุดท้ายก็เป็นว่าทีมไทยนั้นเป็นฝ่ายเอาชนะอินโดนีเซียไปหนึ่งประตูต่อศูนย์ด้วยกันจากการทำประตูของสรวุฒิมาสุขนาทีที่ ยี่สิบเอ็ด ของการแข่งขันในครึ่งเวลาแรก
เรากลับมาเป็น แชมป์ซีเกมเหรียญทองอีกครั้งหนึ่งนะครับหลังจากที่ห่างหายไปสองสมัยนะครับก็ จากแปดสมัยติดนะครับมาเว้นสองแล้วกลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับ
เอาครับเราจะได้ติดตามชมกันนะครับ วันนี้เป็นกำลังใจเชียร์ทีมชาติไทยไปพร้อมๆกัน
ครับ ครับ
ส่วนคนนี้ครับวินเฟรดเชฟเฟอร์ก็เพิ่งจะมาคุมทีมนะครับประเดิมเนี่ยอย่างเป็นทางการในทัวร์นาเมนต์นี้เป็นทัวร์นาเมนต์แรกนะครับแล้วก็เท่าที่พาทีมมานี่ก็ยังไม่แพ้ใครเหมือนกันนะครับสำหรับทีมชาติไทย
ครับ
แล้วบอกว่าจะพาทีมชาติไทยเนี่ยนะครับทำทีมให้ไปให้แข็งแกร่งที่สุดนะครับเขามั่นใจในศักยภาพของทีมชาติไทยด้วย ออกมาที่วิลเชียร์วิ่งสอดขึ้นไปแล้วครับไม่ให้ครับวิลเชียร์ตัดสินใจลากตัดเข้ากลางแล้วก็ลูกนี้ตบเข้ามาตรงกลางนะครับโอ้โหคิวเคนนี่เปิดมาไม่ดีเอาครับสมปองตัดได้จังหวะนี้เปิดเข้ามาตรงกลางบอลของทีมชาติไทยลังสรรค์ออกมาที่สมปอง ยังไงครับยังดึงจังหวะรอให้แบ็คขวาจักรพันธ์เติมแล้วก็เปิดมาให้จักรพันธ์จักรพันธ์เปิดเข้ามาตรงกลางลูกนี้ได้ยิงเรียบร้อยครับหนึ่งประตูต่อศูนย์ธีรศิลป์แดงดาโอ้โหทำจนได้ครับ
โอ้โหนี่ครับ นี่ขึ้นมาจังหวะแรกของทีมชาติไทยครับเนี่ยครับกองเชียร์ไทยที่เข้าไปชมประมาณ หนึ่งพัน คนนะครับได้เฮก่อนแล้วครับโอ้โหไปประมาทนะกองหลังของออสเตรเลียครับทีมชาติไทยนี่นักเตะมีคนเดียวนะครับธีรศิลป์หน้ากรอบเขตโทษและต้องชมว่ายิงนิ่งมากๆนะครับยิงเล่นทางหนีมาร์คชวาเซอร์เข้าไป ที่ต้องชมสมปองนะครับสมปองแย่งมาแล้วดูรังสรรค์ให้นะครับสมปองไม่รีบนะครับจังหวะนี้คือดีเลย์เกมให้จักรพันธ์แก้วพรหมเติมขึ้นมาพร้อมกับธีรศิลป์ก็มาพอดีครับธีรศิลป์นี่มาจากด้านหลังนะครับนี่ครับให้น้ำหนักพอดีแล้วแปรเล่นทางครับลูคัสนิวเนี่ยเช็คตัวพลาดครับนิวนี่เช็คกันนะครับว่าธีรศิลป์ธีรศิลป์อยู่ด้านหลังแต่ลูกเปิดมานี่โค้งดีมากครับโอ้จบสกอร์เฉียบขาดเลยนี่ครับดูประตูขึ้นนำของไทยอีกครั้งหนึ่งนะครับต้องชมจักรพันธ์นะครับเติมมาพอดีเลยครับทุกอย่างลงตัวครับแล้วยิงก็ถือว่ายิงฉลาดครับ โอ้โหธีรศิลป์แดงดาครับทำให้ไทยขึ้นนำไปแล้ว